JK โนขอนำเสนอให้ชมกับบ้านชั้นเดียวนะคะ บ้านเดี่ยวหลังนี้พื้นที่ขนาด 50 ตารางวา มาในราคาแบบถูกมากทุกท่าน ปลูกใหม่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะคะ ว่างบประมาณเท่านี้นะคะ ที่ดินโฉนดนส4จค่ะ พื้นที่ขนาด 50 ตารางวา พร้อมบ้านเดี่ยวชั้นเดียว 1 หลัง ราคาเพียง 600,000 บาทค่ะ ค่าโอนคนละครึ่งนะคะ พร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลยค่ะทุกท่าน มีรั้วรอบขอบชิดนะคะ บ้านพร้อมอยู่พื้นที่ใช้สอยกว้างนะคะ ตัวบ้านค่ะมี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขกค่ะ มีโรงจอดรถนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านกลางหมู่ 11 อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาทค่ะ ห่างจากศูนย์ราชการประมาณ 2 กิโลเมตรนะคะ อยู่ใกล้กับโรงเรียนและอยู่ใกล้ถนนใหญ่ เดินทางสะดวกสบายค่ะ อยู่อาศัยได้เลยด้วยนะคะ ราคาก็ถูกถูก สนใจบ้านหลังนี้นะคะ หรือท่านเป็นท่านหนึ่งที่มองหาซื้อบ้านและที่ดิน อยู่ในจังหวัดชัยนาท ท่านสามารถนัดชมพื้นที่ได้นะคะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าเพื่อชมแปลงจริง ติดต่อตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปค่ะสำหรับวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ